ครับ สวัสดีครับครับ ผมมนตรีนะครับไทยมาร์ทครับ วันนี้จะมาแนะนำแอร์ชาร์ปนะครับแอร์ชาร์ปนะครับของเราก็จะมีหลายรุ่นนะครับหลาย บี ที ยู ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะจะแนะนำเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีตัว เก้าพัน บี ที ยู นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ แล้วก็จะมี หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็มี สองหมื่นสี่พัน นะครับ ก็มีหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกนะครับ ตอนนี้ก็จะมีฟังก์ชันเด่นๆเลยนะครับที่ มัดใจลูกค้านะครับก็คือเรื่องของพลาสม่าคลัสเตอร์นะครับที่สามารถฟอกอากาศนอกเครื่องนะครับคำว่าฟอกอากาศนอกเครื่องนะครับตัวนี้นะครับจะพ่นตัวพลาสมานะครับออกไปนอกเครื่องนะครับกำจัดเชื้อโรคนะครับแบคทีเรียนะครับเชื้อรานะครับสลายกลิ่นสลายสารก่อภูมิแพ้ทำลายฝุ่น สองจุดห้า นะครับจุดเด่นของชาร์ปนะครับเป็นเครื่องฟอกอากาศอย่างเดียวก็ได้นะครับเพียงแค่ลูกค้านะครับจับรีโมทขึ้นมานะครับแล้วกดปุ่มนะครับรูปพวงองุ่นนะครับก็สามารถเปิดเครื่องฟอกอากาศอย่างเดียวก็ได้ที่ตัวเครื่องนะครับระบบแอร์จะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับลูกค้าสามารถใช้ฟังก์ชันนะครับ Baby Mode นะครับลูกค้าสามารถกด Baby Mode นะครับตัวนี้นะครับเครื่องก็จะส่งลมเย็นขึ้นบนเพดานนะครับแล้วก็ลมเย็นจะตกลงนะครับช่วยในเรื่องของ เด็กนะครับหรือจะเป็นคนแก่ที่ไม่ชอบปะทะลมโดยตรงนะครับแล้วก็ฟังก์ชันตัว Sleep Mode นะครับตัวนี้จะทำงานนะครับเวลาเรากดไปแล้วนะครับสมมติเราตั้งไว้ยี่สิบห้าองศานะครับมันจะดั้มความเย็นลงมานะครับเองโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะอุ่นขึ้นไปตอนค่อนแจ้งทำให้เราตื่นขึ้นมานะครับสบายตัวมากขึ้นนะครับเป็นฟังก์ชัน Sleep Mode นะครับเราจะมีฟังก์ชัน Jet นะครับตัวนี้นะครับ Jet ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของตัวทำให้เย็นเร็วนะครับห้าองศา ห้านาทีนะครับสำหรับเหมาะกับหน้าร้อนเลยนะครับแล้วก็จะมีทำฟังก์ชันทำความสะอาดตัวเองนะครับตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของเวลาเราตื่นขึ้นมานะครับแล้วปิดแอร์นะครับแล้วเรากด Self-Clean ตัวนี้นะครับมันจะเป่าตัวเองหรือทำความสะอาดตัวเองให้แห้งลดแบคทีเรียเชื้อราในเครื่องนะครับทำให้เครื่องเราสะอาดอยู่เสมอนะครับตอนนี้นะครับสำหรับหน้าร้อนนี้นะครับเราก็จะมีในเรื่องเคล็ดลับนะครับที่ทำให้แอร์เราเย็นอยู่เสมอคือในเรื่องของการทำความสะอาด แอร์นะครับตัวนี้ครับก็คือหมายความว่าแอร์ตัวนี้นะครับก็คือหมายความว่าเราแค่เพียงแค่เปิดนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งนะครับแล้วเราก็แกะฟิลเตอร์ออกมานะครับทำความสะอาดนะครับฉีดน้ำนะครับผึ่งลมให้แห้งนะครับแล้วก็เอากลับไปใส่ไว้ที่เดิมนะครับ วิธีการใส่นะครับต้องล็อกให้แน่นด้วยนะครับด้านนี้ล็อกให้แน่นแล้วก็ปิดปิดนะครับแล้วก็กดด้านด้านทั้งสองข้างนะครับนะครับลดปัญหาในเรื่องการเสียงดังของแอร์นะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้แอร์เย็นเสมอนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด หก หก หกนะครับที่ไทยมาร์ทพิษณุโลกหรือ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เก้า สอง สี่นะครับที่ไทยมาร์ทอุตรดิตถ์นะครับหรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด แอดไทยมาร์ทหรือ Facebook ไทยมาร์ทนะครับก็จะมีขึ้นอยู่ด้านล่างด้านนี้นะครับผมมนตรีก็จบเท่านี้นะครับผมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ